เห็นไหมครับว่าการการไปยึดพิมพ์ยึดอะไรอย่างเงี้ย ตามที่เขากำหนดขึ้นมาให้ให้ให้เห็นเนี่ยถามว่าถูกไหมถูก พระปลอมมันก็เป็นอย่างนั้นบางทีดีไม่ดีก็เอาพระปลอมมาอธิบายกันด้วยซ้ำไป เอาพระปลอมมาตัดสินให้แท้แล้วก็ ให้พวกเราอ่ะยึดเออเนี่ยดูนะเนี่ยพระแท้เป็นอย่างนี้ เนี่ยอันนี้ชนะเลิศได้รางวัลยี่สิบสามสิบล้านห้าสิบล้านก็เอาราคามาให้เราดูเว่อร์ๆกันไปอย่างนั้นขายจริงหรือไม่จริงอันนั้นมันไม่เกี่ยวปัญหามันอยู่ที่ว่าเออพระนั้นน่ะมันแท้จริงหรือเปล่ามันเป็นพระปลอมแท้ๆหรือมันเป็นพระแท้ๆจริงๆการแยกแยะของคุณน่ะมันแยกแยะยังไงไม่ใช่บอกว่าเอ้ยนี่ไงพระนี้แท้ผมพวกผมเนี่ยตัดสินแล้วผมตัดสินแล้วมีใบรับรองรับประกันว่าแท้อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ถูกต้องนะฮะมันไม่ถูกต้อง เพราะคุณเองก็แยกไม่ออกนะการอธิบายให้มันถูกต้องอ่ะมันถูกอย่างที่ผมบอกอ่ะ แต่ว่าอ่ะอันนั้นมัน make in อะไรอ่ะ make in Japan หรือเปล่า make in อะไรที่ไหนหรือมัน ทำในเวียดนามหรือมันทำในที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันแท้แท้จริงไหมมันปลอมหรือมันแท้คุณก็ไม่รู้คุณก็ รวมรวมหัวกันก็ได้รวมรวมตัวกันบอกว่าแท้คนอื่นก็พูดอะไรไม่ออกเพราะคนอื่นไม่รู้ว่ามันแท้ยังไง แท้เพราะมีใบรับรองใบรับประกันแท้เพราะขายได้มันไม่ใช่ของปลอมมันก็ขายได้ ของปลอมมันก็รับประกันแท้ได้อย่างเครื่องมือเครื่องช่างช่างไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมากีต้าอย่างเงี้ยคุณไปดูดิมาจากจีนแดงเยอะแยะราคาผิดกัน เวลาใช้เข้าไปไม่กี่วันก็พังแล้ว ถามว่าเขาก็รับรองแท้ไหมเขาก็รับรองแท้เหมือนกัน ทั้งหมดเขาก็รับรองว่าแท้คนขายอะไรมันก็ดีหมด ถูกไหมฮะ นี่เวลาใครที่จะเป็นคู่แข่งเกิดแล้วมีพระคู่แข่งขึ้นมาเนี่ยของมันก็ก็โจมตีได้ว่ามันปลอมถ้าปลอมยังไง ก็ตอบไม่ได้เนื้อไม่ใช่มาหาคนนี้คนนี้บอกว่าเนื้อมันไม่ใช่มาหาอีกคนนึงคนอีกคนบอกว่าพิมพ์ไม่ถูก ตกลงพระพระที่เรายึดกันเป็นหลักเนี่ย เราหลักการอะไรมามามาดูกัน มาตรฐานมันมีอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดเลยมาตรฐานเนื้อมาตรฐานพิมพ์มาตรฐานรอยตัดต่อ มาตรฐานความเก่าธรรมชาติความเก่า มันตลกนะครับ พระแต่ละองค์ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนพิมพ์ทรงไม่เหมือนกันแบบเหรียญบาทนะครับเหมือนเหรียญบาทที่เราใช้กันทุกวันนี้ไม่เหมือนกันเลย ความหนาความสูงความยาวความกว้างแตกต่างกัน แสดงว่าการผลิตอ่ะไม่ได้มาตรฐาน ครับ แล้วเวลาผลิตมาเนี่ยสมมติว่าเหรียญนะปั๊มไปปั๊มมาบางอันโยบางอันเยก็แท้ เออเราก็มาดูว่าอ้าวอันนี้มันไม่ผิดพิมพ์อ่ะมันโยเนี่ย เขาก็บอกอ๋อมันไม่ผิดพิมพ์ครับองค์นี้แท้ครับ อ้าวมันผิดพิมพ์ไงผมก็ดูว่าผิดพิมพ์ทะเลาะกันตาย ฝ่ายที่ยืนยันว่าแท้ก็แท้ไอ้ฝ่ายที่ยืนยันว่าปลอมมันก็ปลอม คือมันไม่มีจุดยืนอะไรในเรื่องของพิมพ์ทรง เหมือนกับขนมครกอะครับขนมครกที่เรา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 ไปซื้อกินอะถ้าเราเราจะยึดพิมพ์ขนมครกเป็นหลักอะ เออเรากินไม่ได้หรอกครับ กว่าจะกินได้เราจะต้องเอาขนมครกมาชี้ว่าเอออันนี้มันแท้นะขนมครกอันนี้มันกินได้ไม่ได้ แล้วขนมครกแต่ละฝามันก็ไม่มีพิมพ์ที่เหมือนกันหรอก ต่อให้มันเป็นเบ้าเบ้าเหล็กอ่ะการเทหยอดนะครับเทหยอดสูงต่ำไปน้ำกระเด็นกระจาย เทเนื้อเยอะเทเนื้อน้อย นะครับต่อให้ใช้ไฟเท่ากันตูดไหมอีกอันนึงไม่ไหม้ ห่างไฟใกล้ไฟมันก็มันก็เป็นตัวแปรทั้งนั้น ทีนี้เราเราเราจะบอกว่าอ่ะแล้วมันแท้ยังไง เราก็ต้องไปถามไอ้ไอ้ไอ้คนที่กำหนดอ่ะกำหนดว่าเออขนมครกฝาเนี้ยมันแท้เอามันแท้ยังไงอะครับ เขาก็บอกก็ดูพิมพ์อ่ะ และอีกอีกพิมพ์หนึ่งที่คุณว่าแท้เนี่ยอ่ะคุณก็ดูพิมพ์เอามาวางคู่กัน พิมพ์เดียวกันแม้จะทำในเวลาใกล้เคียงกันระยะเวลาเดียวกันเนี่ย ถ้าเราควบคุม ควบคุม สี่ เอ็ม ไม่ได้อะมีคนแบคทีเรียแบคทีเรียล เครื่องจักร คนนะครับ แม่พิมพ์ และขบวนการผลิตพวกนี้ถ้าเราผิดเราเราควบคุมอะไรไม่ได้เนี่ยมันไม่มีทางได้เหมือนกันตลอดหรอกครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์ทรงแต่ละองค์เนี่ยไม่มีฝาแฝด ใกล้เคียงแต่ว่าไม่เหมือนกัน ใกล้เคียงแต่ว่าไม่เหมือนกันแต่ละแต่ละองค์แต่ละแต่ละอย่างเนี่ยสีก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วมวลสารที่ไปปรากฏแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแม้แต่เป็นพิมพ์เดียวกันเมื่อไม่มีฝาแฝด การที่คนคนหนึ่งเนี่ย เมื่อไม่มีฝาแฝดมันเหมือนกับว่ามันก็ไม่มีมาตรฐานในเรื่องของพิมพ์ทรงอยู่แล้ว มันวัดค่าอะไรพิมพ์ทรงก็ไม่ได้มันไม่มีหน่วยวัด หน่วยวัดค่าอะไรที่เราจะวัดค่าได้อยู่แล้ว ปัญหาอยู่ก็คือเราก็มาทะเลาะกันว่าเอออันนี้เป็น พิมพ์ไม่ใช่มันผิดพิมพ์นะเกรดมันโค้งไปหน่อย โกดเกรดมันคดไปมันก็เป็นไปได้ในการลักษณะของการที่เราเอาออกมาจากแม่พิมพ์ ที่เราไม่สามารถจะควบคุมกระบวนการผลิตได้ทั้งหมดนั้นมันอาจจะเกรดโค้งเกรดเอียงเกรดอะไรก็แล้วแต่หรือเกรดไม่ติดหรือเกรดไม่มี อันเนี้ยมันเราจะยึดพิมพ์ทรงเป็นหลักไม่ได้เราจะยึดพิมพ์ทรงเป็นมาตรฐานไม่ได้เลย เราจะเห็นว่าไม่มีฝาแฝด ทีนี้พอพอถ้าอย่างเขาตีตีพระองค์นี้เกศมันเอียงผิดพิมพ์ไปพอไปอยู่ในมือเขาเขาก็จะบอกว่าเอออันนี้มันเป็นพิมพ์ใหม่ครับเป็นพิมพ์เกศเอียงครับ เออเรามองค่าเราไม่เห็นไงฮะ หนึ่งทุกวันนี้ผู้รู้ผู้ชำนาญการไม่เห็นแม่พิมพ์ไงฮะ เมื่อไม่เห็นแม่พิมพ์เขาก็ไม่เห็นกระบวนการในการผลิตในการนำเข้าเอาออก ไม่รู้ว่าเนื้อก่อนพิมพ์เป็นอะไรไม่รู้ว่าความผิดเพี้ยนทางพิมพ์ทรงมันเกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการผลิตตอนไหน ไม่เห็นแม่พิมพ์ครับ เมื่อไม่เห็นแม่พิมพ์เนี่ยเราจะเห็นว่าพระบางองค์เนี่ยอย่างพิมพ์ใหญ่นะครับอย่างพิมพ์ใหญ่ บางองค์เนี่ย ฐานเนี่ยไปเป็นเส้นด้ายเป็นเป็นเส้นด้ายใหญ่ไป นั่นแหละคือขบวนการผลิตที่ผิดเพี้ยนนะ ขบวนการการผลิตที่ผิดเพี้ยน แต่เราไม่รู้ไงว่า มันเพี้ยนยังไงมันทำยังไง มันเอาออกมาจากพิมพ์ได้ยังไง นี่ทำเกิดอะไรขึ้นเราก็จินตนาการกันหมดเลยว่าวิธีเอาออกจากแม่พิมพ์เนี่ยทำยังไงตัดหน้าไปหลังตัดหลังไปหน้าสมเด็จวัดระฆังตัดหลังไปหน้าตัดหน้าไปหลัง ถามว่าแม่พิมพ์เป็นยังไงอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ครับ เมื่อไม่รู้แล้วคุณรู้ได้ไงมันตัดหน้าไปหลังหรือตัดหลังไปหน้า มันตัดได้หรือไม่ได้จะต้องทิ้งแผ่วเบารอยแผ่วเบาของตอกอย่างแผ่วเบาอย่างแมวข่วนไอ้นั่นมันเป็นการเอาออกแล้วนะครับ พอถามว่าเอาแล้วแม่พิมพ์เป็นยังไงอะครับอาจารย์ไม่รู้ไม่รู้แล้วรู้ได้ไงว่ามันตัดตอกแล้วคุณไปกำหนดว่าไอ้ด้านข้างต้องแผ่วเบาอย่างแมวข่วนได้ยังไง เห็นไหมครับ ก็อาศัยว่าเออเชื่อก็เคยเห็นมาแบบนี้มันมันมีริ้วรอยบางๆนะแบบแมวข่วนเนี่ยเป็นทางทางลงมา แล้วแมวมันข่วนจริงไหมไม่รู้แล้วมันเกิดจากอะไรอะครับไม่รู้เหมือนกัน อ้าวท่าน แล้วถ้ามาอธิบายว่าเอาตอกมาตัดเนี่ยแล้วเราเราก็จะขยายความออกไป เวลาเราเชื่อเรื่องหนึ่งว่าไอ้ด้านข้างขององค์พระเนี่ยถูกตัดด้วยตอก พอ พอเราคิดอย่างนั้นเราเชื่ออย่างนั้นอ่ะ เราก็จะมาคิดต่ออ๋อตอกมันตอกตอกเป็นลักษณะของที่เราเอามามัดข้าวต้มมัดอ่ะนะครับ มันก็บางๆมันก็สามารถหย่อนหย่อนได้มันก็ยืดหยุ่นได้ พอเราถามไปเราถามเซียนว่าอ่ะแล้วมันไม่ฉลับเข้าเนื้อไม่อะไรเหรอเขาบอกอ๋อบางทีมันก็เขาก็ทำเป็นไม้เป็นแบบมีดอะเป็นมีดด้ามด้ามจับ อธิบายให้เสร็จนะครับเซียนใหญ่คุณไปค้นหาอ่านได้เลย เซียนใหญ่เขาก็บอกว่ามันทำไม้จับเพื่อสะดวกในการตัดกดตัดลงไป เพราะว่าใช้ตอกเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องไม่ใช้ของมีคม เพราะจะทำให้พระไม่ ไม่ดีอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคำอธิบายความเป็นสู่รู้ออกไปไม่ใช่ผู้รู้นะครับสู่รู้ออกไป เอ่อทีนี้เมื่อด้านข้างของพระเนี่ย มีรอยตัดตอกอย่างที่เขาอธิบาย มันก็ต้องเกิด เขาเรียกว่ารอยกระทำนะครับ แรงกระทำที่มันมีรอยแรงอัดจากการที่เราตัดลงไปเนี่ย รอบด้านเข้ามา เมื่อมันมีผลจากด้านนอกทั้งหมดเนี่ย ด้านในมันก็จะมีผลไปด้วย ผมหมายถึงว่ามันก็จะเกิดสอบล่างบานบนหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเราควบคุมไม่ได้เมื่อควบคุมไม่ได้มันสอบล่างบานบนแล้วเนี่ยเส้นซุ้มที่เคยจะเป็นอย่างนี้ตรงๆอย่างนี้มันก็จะสอบ ด้านในองค์พระที่มีลักษณะของเป็นรูปพระมันก็จะห่อเหี่ยวลงมาสมมุตินะครับ เพราะมันการโดนโดนกระทำจากด้านข้างทั้งหมดของมันเข้ามาใช่ไหมครับ มันก็เป็นผิดพิมพ์ผิดพิมพ์พอมาให้เซียนดูเซียนก็บอกผิดพิมพ์ ครับสวัสดีครับท่านหนึ่งสวัสดีครับท่านพิพัฒน์พิพัฒน์พรจโรสวัสดีท่านดอกดินสวัสดีท่านธดาสวัสดีเพื่อนสาวนีครับสวัสดีท่านซุ้งนะครับ ฟังกันไป คือความผิดเพี้ยนอ่ะมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่เส้นซุ้มแล้วเราจะเห็นว่าถ้าพระที่มีลักษณะของสอบล่างบานบนเนี่ยไอ้ตรงไหนมันสอบเนี่ยตรงนั้นอ่ะมันก็จะผิดเพี้ยนแล้วเช่นเล็กไปหน่อยรีบไปหน่อย ในเมื่อมันมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ก็เป็นไปได้ไง เพราะว่าขบวนการผลิตเราควบคุมไม่ได้เรามันไม่เหมือนเครื่องจักรที่เราจะปุ้ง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 ออกมา พระพระจึงไม่มีความเหมือนกัน ปัญหาอยู่ก็คือ พอเราถามไปว่าอ้าว แล้วเนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไงมันถึงตัดตอกด้านข้างได้ก็ตอบเราไม่ได้อีกเพราะไม่เห็นแม่พิมพ์ มันจะตัดยังไงมีกรอบไหมแม่พิมพ์มีกรอบล้อมรอบอยู่ไหมหรือไม่มีมันขังน้ำได้ไหมหรือไม่มีถ้ามันไม่มีขังน้ำ การเทหยอดมันก็เป็นไปไม่ได้ ถูกไหมฮะเพราะมันจะไปโดนเรื่องการปาดที่คุณอธิบายอีกไม่มี ถ้ามันไม่มีมันไม่มีขอบแล้วคุณปาดไปยังไงอ่ะมันก็เละเทะ ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามันมีกรอบคุณก็ตัดไปไม่ได้มันก็ติดกรอบมันอีก เห็นไหมฮะปัญหามันเยอะเลยตรงที่คุณคุณไม่เห็นแม่พิมพ์เนี่ยแล้วคุณก็อธิบายแบบมโนกันไปเรื่อยๆแล้วพอคนอื่นอธิบายอย่างที่ผมบางทีนั่นมา คนก็เข้ามาบอก สมัยก่อนนะครับเริ่มแรกๆก็บอกว่าเอ้ยมึงมโนมึงมโน ผมไม่ได้มโนผมรู้อยู่แล้วว่าคำตอบมันคืออะไรแล้วผมก็รู้ว่าคุณไม่รู้อะไรไงคำถามผมเหมือนกับว่าผมพูดเนี่ย วนไปวนมา ปั้นกดหรือเทหยอดปั้นกดหรือเทหยอดปั้นกดหรือเทหยอด ให้ตอบไงครับ เนื้อก่อนพิมพ์ยังไม่รู้เลยปั้นกดหรือเทหยอด แล้วยังไงอ่ะ คนคิดข้อคนคิดคำถามได้นี่ก็ ผมว่าก็ไม่ ถ้าไม่รู้จะคิดคำถามมาได้ยังไง เพราะผมอ่านหนังสือเยอะมากหนังสือผมนี่ท่วมหัว ผมอ่านมาเป็นหลายสิบปีทีเดียวครับเยอะมากหนังสือผมเนี่ยหลายลังมากถ้าเพื่อนๆที่ลูกศิษย์ผมที่ไปขนของนี่จะเห็นเลยว่าเป็นคันรถ หนังสือพระเครื่องหนังสือประวัติศาสตร์เล่มหนึ่งสองพันเป็นพันสองพันผมซื้อมาอ่าน มันมันไม่ถูกต้องถ้าเราไปยึดพิมพ์ทรงเอาแค่พิมพ์เดียวอ่ะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวนี่ก็มีปัญหาแล้ว บางทีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพิมพ์ใหม่อย่างที่ผมบอกอะเกตโค้ง เกต เกตเลี้ยวเกต เกตเอ่อเกตอะไรนะเกต เกตทะลุซุ้มเกตลอดซุ้มเกตอะไรเงี้ยนี่คือขบวนการในการผลิตทั้งนั้นเลยที่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้ และเราแล้วเซียนใหญ่ก็ไปกำหนดว่าอ๋ออันนี้เกตทะลุซุ้มอันนี้เกตลอดซุ้มเกตมุดซุ้ม เคยเห็นแม่พิมพ์มั้ยล่ะ ไม่เคย ไม่เคยแล้วคุณรู้ได้ไง มันอาจจะมีสาเหตุอย่างอื่นก็ได้ที่ทำให้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นผู้รู้เนี่ยจะต้องอธิบายเหตุ เหตุผลที่มันเกิดอย่างนั้นได้ ไม่ใช่ว่าตอบอะไรก็ไม่ได้ก็อ๋อมันเป็นแม่พิมพ์ใหม่มันเป็นพิมพ์ใหม่อ่ะแล้วถามแม่พิมพ์ทำจากอะไร มันทำไมใหม่ได้ว่ามันทำไมมีน้อยองค์จังตอบไม่ได้อีกก็ไม่เคยเห็น ไม่รู้ว่าแม่พิมพ์ทำจากอะไร เราเราลองไปอ่านไปค้นอ่านเตรียมประวัติก็ไม่รู้ สันนิษฐานว่าทำจากหินแม่น้ำทำจากนู่นทำจากนี่ทำจากไม้มั่งทำจาก ดินเผาบ้างทำจาก เยอะครับ นี่คือการคาดเดาอ่ะคาดเมื่อคาดเดาเรื่องเดียวที่ผมบอก ถ้าคุณคาดเดาเรื่องเดียวอ่ะ เรื่องอื่นก็คาดเดาหมดเลย เพราะแม่พิมพ์อ่ะไม่เมื่อไม่รู้ว่ามันทำจากอะไรฟันธงไม่ได้เพราะไม่เคยเห็น ก็มาเลยไม่รู้ว่า มันมีลักษณะอย่างไรจริงๆแล้วแม่พิมพ์ทำจากอะไรอ่ะมันไม่มันไม่สำคัญเท่ากับว่าแม่พิมพ์มันมีลักษณะอย่างไร เพราะแม่พิมพ์มันมีลักษณะอย่างไรมันบอกได้อย่างที่ผมบอกมันมีขอบไหมถ้ามันไม่มีขอบมันขังน้ำไม่ได้แสดงมันมันต้องเป็นปั้นกดแน่มันเทหยอดไม่ได้หรือถ้ามันมีขอบ มันเทหยอด ได้แต่ว่ามันจะตัดตอกไม่ได้ มันติดกรอบของมันจะเอายังไง คำอธิบายของเขาอ่ะมันจะต้องของความเป็นผู้รู้ มันจะต้องชัดเจนแล้วก็ ต้องรู้ไงฮะ คือคือไม่ไม่ใช่เหยียบเรือสองแคมแบบนี้เนื้อมีทั้งปั้นกดและเทหยอด นะครับ เรื่องเนื้อเดี๋ยวเราเอาไปพูดกันวันหลังได้